คุณผู้ชายวัย 40 ปีขึ้นไปครับ เคยสังเกตไหมว่าบางอย่างในร่างกายเริ่มเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ตื่นกลางดึกบ่อยเพราะต้องลุกไปเข้าห้องน้ำ ปัสสาวะไหลไม่สุด รู้สึกเหมือนยังไม่หมด หรือบางคนต้องเบ่ง ต้องรอ ต้องกลั้น หรืออาจจะปัสสาวะติดขัดทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องปกติของคนทั่วไป แต่มันคือสัญญาณเตือนจากระบบภายในที่เสื่อมถอยลง และเมื่อระบบเหล่านี้เริ่มผิดปกติสมรรถภาพทางเพศก็จะได้รับผลกระทบตามมาผู้ชายจำนวนมากมองว่าเรื่องปัสสาวะเป็นแค่เรื่องน่ารำคาญเล็กน้อย แต่แท้จริงแล้วมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่อื่นๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ เมื่อการปัสสาวะผิดปกติมักเป็นผลจากต่อมลูกหมากที่เริ่มโตกดเบียดท่อปัสสาวะทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดบริเวณอวัยวะเพศทำงานได้ไม่เต็มที่และนั่นส่งผล โดยตรงต่อการแข็งตัวของอวัยวะเพศ ไม่ว่าจะเป็นการแข็งตัวไม่เต็มที่แข็งไม่ทน หรือไม่สามารถแข็งตัวได้เลยในบางครั้งเมื่อฮอร์โมนเพศชายเริ่มลดลง เมื่อร่างกายสะสมความผิดปกติเหล่านี้บ่อยขึ้นฮอร์โมนเพศชายอย่างเทสโทสเตอโรนก็จะเริ่มลดลงทำให้ความต้องการทางเพศถดถอย ความรู้สึกตอบสนองน้อยลง และถึงจุดสุดยอดเร็วขึ้นหลายคนเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองกลัวผิดหวังเรื่องบนเตียง และอาจกระทบต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวทั้งหมดนี้ เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศชายที่ลดลงการไหลเวียนเลือดที่ด้อยลง และการทำงานของต่อมลูกหมากที่ผิดปกติ Backrpro ตัวช่วยจากธรรมชาติ เพื่อผู้ชายวัย 40 นี่ จึงเป็นที่มาของการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ชื่อว่า Backpro Backpro เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายทำจากสารสกัดธรรมชาติ 100% สารสกัดสำคัญใน Backpro ตังถังเช่า ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศให้คุณแข็งตัวได้ดีขึ้นใบแปะก๊วย กระตุ้นการไหลเวียนเลือดลดอาการแข็งไม่เต็มที่โสมเกาหลี โสมไซบีเรีย ช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศกระชายดำ สมุนไพรบำรุงกำลังชายเพิ่มความอึดทนและกระตุ้นฮอร์โมนเพศชายเห็ดหลินจือ ลดการอักเสบของต่อมลูกหมากและระบบปัสสาวะเกากี้ ช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมของเซลล์ Backpro ออกแบบมาเพื่อดูแลระบบทางเดินปัสสาวะและสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย โดยเฉพาะสุขภาพของผู้ชายวัยกลางคนไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังแต่มันคือความมั่นใจ และคุณภาพชีวิต Backpro จึงถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณผู้ชายใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องทนทุกข์กับปัญหาปัสสาวะ และไม่ต้องกลัวว่าเรื่องบนเตียงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Backpro ไม่ใช่ยา แต่คือทางเลือกจากธรรมชาติที่เข้าใจผู้ชายอย่างแท้จริง